สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากนี้ห่างจากการกักตัวไปนานนะครับตอนนี้ก็จะมาเก็บของแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยดูครับ นี่นะครับเรา ก็แขนเลยนะ แขนผมมันจะแปลกๆนะครับก็เพราะว่าโปรนะครับผมจะลองเทสยิงให้ดูนะครับ ไม่เคยหลุดลงเลยวะ นี่นะครับผมต้องลบออกก่อนนะครับ เอามาละ นะครับลองเป็นปืนล็อกดีเซลโตแล้วกันนะครับ สองนะลองยาวลองใหญ่นะ นะครับมันจะโดนหมดนะเราจะมาลองยิงให้ดูนะครับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ผมไม่เก่งนะเห็นไหม โอ้มันไม่ค่อยได้เลย ผมจะมาสอนโหลดนะครับถ้าใครที่โหลดไม่เป็นนะ น่าจะมาสอนโหลดไม่รู้จะมีใครรู้หรือเปล่า มันมันไม่เป็นเลย ตอนนี้ได้เสื้อใหม่มานะครับ นี่เลยเฮ้ มันยิงยากมาก มันไม่เหมือนเลยนะ น่าจะ มันน่าจะโดนเยอะไอ้ที่มันหัวมันก็จะขึ้นตัวนะ โดนเยอะ แต่ว่านี่ เราจะเข้าไปในหมดแรงแล้วนะทุกคนหน้าเราจะโอนกัน นะครับ เยอะเบอร์ไม่ได้ ที่แล้วกันครับ ผมจะวงให้ดูนะครับว่าจุดไหนคือจุดนี้นะ นี่นะครับผมยิงมัน